85 ปีชนชาวไทยน้อมใจภักดิ์ ร้อยรวมรักสมัครจิตอุทิศผล ด้วยผองไทยใจมนุษย์สูงสุดชน มหามงคลฉลองชนองค์ภูมิ ขอทวยไทยเทวดามาสถิต ฉลองกิจเฉลิมการสารราศี หลายล้านใจถักทอก่อกรรมดี ขอบารมีขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชี